ทำไมต้องออกมาสร้างตัวตนตอนนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่ทำวันนี้เลย คุณคิดจะทำพรุ่งนี้ และก็พรุ่งนี้ และก็พรุ่งนี้ คุณจะไม่มีทางได้ทำแน่นอน ก้อยบอกเลยว่าจะไม่มีทางได้ทำแน่นอน เพราะว่าก้อยเคยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำบางครั้งนะ เราเคยวางเป้าหมาย เราวางแผน เราวางทุกอย่างไว้เยอะมากเลยอะแต่ไม่ทำสักที แต่ไม่ทำสักที แล้วพอผ่านเวลาผ่านไปอะเราก็กลับมามอง เอ้ยทำไมเราไม่ทำทำไมเราไม่ทำ อย่าให้คำพูดต่างๆนะคะ อย่าให้คำพูดพวกนั้นมันเกิดกับเราว่า เอ๊ะ รู้งี้ทำไปนานแล้วนะคะ เมื่อก่อนนะ ตอนแรกก่อนที่จะมาทำอ่ะ ก่อนมาสร้างตัวตนอ่ะ ก็ไม่อยากออกกล้อง ไม่กล้าออกกล้อง กลัวว่าออกไปแล้วคนจะคิดยังไงกับเรา กลัวว่าคนจะ ว่า เอ๊ะ ทำอะไรก็แก๊กก็แก๊ก แต่สุดท้ายพอมาทำอ่ะ เรารู้เลยว่าแม้แต่คนที่บริษัทใหญ่ๆ เขาก็ต้องออกมาสร้างตัวตนนะคะ ออกมาสร้างตัวตน ถ้าคุณไม่ทำวันนี้นะ ตอนนี้ตลาดมันกำลังเปิด มันเป็นโอกาสของคนที่ no name nobody somebody แต่ถ้าคุณมาทำหลังจากนี้แล้ว ก้อยบอกเลยว่าตอนนี้คนกำลังเริ่มเข้ามาในออนไลน์อีกเยอะมาก และถ้าสมมติว่าคุณไม่ทำตอนนี้นะคะ วันพรุ่งนี้มันจะมีคนเพิ่มเข้ามาอีกเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณรีบเข้ามานะคะ จองน่านน้ำของเรา จองน่านน้ำที่มันเป็นตลาดของเรา และคนแบบเรา เขาก็จะดูเรา ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ จะมีคนซื้อไหม จะมีคนใช้ไหม จะทำอะไร จะขายอะไร ถ้าคุณออกมานะคะ ทำให้คนรู้จักคุณ คนจะซื้อกับคนรู้จัก และนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือนะ ถ้าคนที่เขาไม่ชอบเราไม่ต้องไปคิดมาก เพราะว่า มันไม่มีทางที่เราจะทำให้ทุกคนชอบเราทุกคนนะคะ และถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไปดูคนอื่นแค่นั้นเอง เขาก็ไม่มาดูเรา แต่ถ้าเขาชอบเรานะคะ เราก็จะสร้างมูลค่าได้ ไม่ว่าเราจะ ถ้าเราสร้างตัวตน เราสร้าง personal brand นะคะ ไม่ว่าเราจะขายอะไร เราจะมี product อะไรนะ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ของเรา หรือว่าติดตามเรา เขาก็ซื้อของเราอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปิดคอร์สออนไลน์ หรือว่าขายสินค้าอะไรนะคะ คุณต้องเอาตัวเองออกมา เพื่อนะคะ สร้างความเชื่อใจ และก็ ให้ประโยชน์กับผู้คนเนาะ ก็วันนี้นะ ก้อยบอกเลยว่า คุณต้องทำวันนี้อ่ะ เพราะว่าก้อยเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี้ยเคยคิดเยอะแล้วก็ไม่ทำสักที แต่พอเราลงมือทำแล้วอ่ะ เรารู้เลยว่า ตลาดอ่ะมันยังเปิดโอกาสให้เราอีก แต่ไม่รับประกันว่าหลังจากนี้คนเข้ามาทำเยอะมากกว่านี้แล้ว คุณจะยังทำแล้วมันจะ โอเคอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้รีบลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย